รู้หรือไม่ว่า 89.83% ของอุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดจากคนขับ อุบัติเหตุเหล่านี้สร้างความเสียหายมหาศาล สูญเสียทั้งเงินและชีวิต ธุรกิจของคุณกำลังเผชิญปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปกับ AI MDVR กล้องวงจรปิดติดรถแบบออนไลน์เรียลไทม์จาก BestTech เทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาการขับรถเร็วเกินกำหนด หลับใน หรือสาเหตุอื่นๆ สามารถเชื่อมต่อกล้องได้ 4 กล้อง สูงสุดถึง 8 กล้อง รองรับ 4G มี GPS ในตัว มาพร้อมกับกล้อง AI ADAS ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ตรวจจับด้านหน้ารถ ช่วยเตือนคนขับก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ แจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า การเปลี่ยนเลนกระทันหัน ระยะห่างจากรถคันหน้ากระชั้นชิด คนเดินทางเท้าหรือมอเตอร์ไซค์ และกล้อง AI DMS ตรวจจับใบหน้า ดวงตา พฤติกรรมเสี่ยงของคนขับ มีการแจ้งเตือนผ่านเสียงและสัญลักษณ์ ฟังก์ชันการแจ้งเตือน การเหนื่อยล้า อาการง่วงนอน หลับใน การละสายตา การใช้โทรศัพท์ และการสูบบุหรี่ AI MDVR สามารถติดตามตำแหน่งของรถ ดูวิดีโอเรียลไทม์ได้ และเรียกดู Evidence Clips เฉพาะวิดีโอเหตุการณ์สำคัญ ผ่านระบบและมือถือ Mobile Application ได้ทุกที่ทุกเวลา ครอบคลุมทั่วโลก AI MDVR กล้องวงจรปิดติดรถแบบออนไลน์เรียลไทม์จาก BestTech เทคโนโลยีช่วยเพิ่มความปลอดภัย ให้ธุรกิจขนส่งของคุณมั่นใจปลอดภัยไปกับ BestTech